โอ้โห เป็นยังไงแล้วครับจ่าพามาดูมาตีกบตีเขียด เอ้ยไม่ใช่มาตีกอล์ฟ เป็นครั้งที่สองในชีวิตที่มาตีนะจ่าก็พูดไปหลายรอบแล้ว แต่ก็ มันสนุกไหมก็สนุกนะ เพราะมันได้กินเบียร์ด้วยไง แต่มันไม่สนุกตรงที่มันตีผิดตีถูกตีหลายรอบ อย่างกับเกมเกมนึงเขาตีได้คนเก่งๆก็ตีกัน3ทีก็ลงหลุมใช่ป่ะอย่างจ่านี่ต้อง15-20 ที <laughs> ชอบตีหลายรอบ <laughs> ครับผมวันนี้คลิปไม่มีคลิปทหาร วันนี้คลิปพามาดูบรรยากาศ บ้านพักตากอากาศในอเมริกาล้วนๆเลยนะครับ ตามมากับจ่าโออเมริกา
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
มาวันนี้จ่าจะปาไปแอลโอ้ยมาดูกันว่าจ่าจะปาไปแอลไหนครับผม สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD ป้าธัมโมสังโฆบ่ได้เจอบ่ได้ปะกันเมิน วันนี้จะพามาบรรยากาศแบบแปลกๆนะครับ ไม่มีเรื่องทหารไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่จะมีเรื่องเกี่ยวกับการเที่ยว เพราะจ่ายังอยู่ในช่วงพักร้อนที่ยังไม่ได้รายงานตัวก็เลยถือโอกาสไปเก็บรูปภาพสวยๆงามๆวันนี้จ่าพามาดูรีสอร์ทในอเมริกา รีสอร์ทหาจิกกุ่งโอ้ยม่วนแน่ม่วนแน่แน่ต้องเข้ามาดูกันครับว่ามีกิจกรรมทำอะไรบ้างจ่าก็จะพาไปดูในห้องนอน พาไปดูสถานที่ว่ามันใหญ่โตมโหฬาร สุดยอดขนาดไหน ตามเข้ามาดูครับผม สวัสดีครับผมเจออีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้เราจะพาไป vacation เราจะไปดูสถานที่ที่จ่าได้มาพักนะครับ หรือว่าโรงแรมที่เรียกว่า Westin Hotel แต่มันจะเป็นสไตล์รีสอร์ทนะครับ เรามาดูกันครับว่ารีสอร์ทอเมริกาจะแจ๋วมากสู้เมืองไทยได้หรือเปล่า
You belong. Anywhere you say, Anywhere you say, anywhere.
ครับผมนี่ก็คือภายในในโรงแรมนะครับ มันจะเป็นสไตล์รีสอร์ทเพราะจะเห็นได้ว่าจะมีทาง patio ที่สามารถออกไปข้างนอกได้ แล้วก็ไอ้เตียงตรงเนี้ยมันสามารถดึงมาเป็นเตียงนอนได้นะครับ แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้สำหรับกินดินเนอร์ คือแบบอยู่กันได้เป็น10คนได้อะเนี่ยนะ นั่งกันทีก็เนี่ยกินสบายตั้งวงเล่าโอ้ยสวยซ่าลาบลู่โอ้ยลำขนาดครับ พอมาถึงตรงนี้ก็เป็นโต๊ะนะ แล้วก็มีหินอ่อน ตู้เย็นอาจจะแบบดูแบบเล็กๆไปอ่ะห้องน้ำแล้วกัน ห้องน้ำก็ถือว่าใหญ่มาก นอนได้อีก10คนในนี้นะครับ <laughs> โอ้ดูสิมีห้องอาบน้ำ ห้องทำเบอร์1เบอร์2แล้วก็อ่างเนาะ อ่างนึกถึงอะไรอ่างอ่ะ สไตล์ Vacation รีสอร์ทอเมริกา โรงแรม Westin Hotel จะสวยมากน้อยแค่ไหนต้องตามจ่ามาดูนะครับ วันนี้เราจะไม่มา พูดถึงเรื่องทหารกัน เราจะมาดูบรรยากาศ relax relax นั่งแบบสบายๆ จะไปตีกอล์ฟจะไปเล่นน้ำ โอ้ยจงม่วนม่วนขนาดมันต้องต่วยมาพอมันตึงคือจะอีงั้นตามมาครับผมเพราะเดี๋ยวจ่าจะพาไปดู แล้วเราจะนั่ง golf cart เที่ยวกันให้สนุก วันนี้รีสอร์ทสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่ง มีดื่มด้วย อันแน่ <laughs> วันนี้ม่วนแน่ๆครับต่วยมาครับผม ทางโรงแรมได้ส่ง golf cart มารับจ่าและเพื่อนจ่าและก็กระเป๋ากอล์ฟนะครับจ่าไม่เคยตีกอล์ฟมาก่อนนี่ก็จะเป็นครั้งแรก แต่มาชมวิวทิวทัศน์ครับ โรงแรมอ่ะจริงๆแล้วมันติดกับสนามกอล์ฟแต่ตรงที่จะไปเริ่มตีกอล์ฟเนี่ยมันต้องขับรถไปโดยการ golf cart พาไป และเขาก็มารับถึงที่ ถ้าขับรถ golf cart ไปก็ประมาณสัก3-5 นาทีนี่แหละ แล้วก็ถ้าเดินไปก็ประมาณสัก10 นาทีได้ แต่นี่จะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่จ่าจะได้ไปตีกอล์ฟตื่นเต้นมากๆ เฮ้ย ครั้งที่2สิไม่ใช่ครั้งแรก โรงแรมนี้รีสอร์ทนี้อยู่ในแคลิฟอร์เนียนะ แต่ว่าอยู่ไกลจากทะเล มันจะเป็นทะเลสาบซะมากกว่า เราจะเห็นวิวทิวทัศน์ได้นะครับว่ารอบๆจะมีแต่ภูเขารอบข้างไปหมด ถ้านี่คือช่วงหน้าร้อน ขอบอกเลยว่าร้อนมากๆ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวก็อยู่ประมาณ อากาศที่ดีเย็นสบาย มาดูกันครับ
Yeah.
It's right there.
Right. You just
I'm just lazy.
We'd be drunk. We wouldn't. We would have walked through the swamp to go through it. Well, we're gonna need to go pick up six pack and all that.
Thank you so much.
No problem.
Hey, brother, man.
Appreciate it.
Thanks, bro.
Thank you. You guys have a good one.
Appreciate it, man. No, same to you, bro.
No problem. You guys have a good day.
Yes, sir.
Do I show my receipt?
Oh yeah, you already got checked in and everything? Perfect. Let me see what.
Yeah, my two. Oh, snap, one.
It looks like Mountain View today.
I've never played. Yeah.
Oh, sorry. <laughs>
Did you guys need some rental clubs?
มานะครับ ประสบการณ์ เพื่อนพามาตีกอล์ฟนะฮะ ตีกอล์ฟนะครับ ไม่ได้ตีหม้อนะ <laughs> มาตีกอล์ฟนะครับ ไม่ได้ตีหม้อ ก็ก่อนที่เราจะไปเล่นกอล์ฟนะครับ เราก็จะมาเอาเครื่องดื่มก่อน เพราะนี่จะเป็นกีฬาเดียวที่สามารถดื่มได้แล้วก็เล่นกอล์ฟด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตีกอล์ฟดื่มเบียร์พร้อมๆกันสนุกแน่คราวนี้ ต้องมาดูนะครับว่าเด็กบ้านนอกอย่างจ่าวันนี้เราจะมาตีกอล์ฟกัน นี่ก็บรรยากาศนะครับ เรากำลังมาเอาเครื่องดื่มของเพื่อนจ่าก่อนนะ Yeah, get you drunk. Yeah.
You want that one?
Yeah. All right.
Yeah, we'll get that one. Yep.
Yep, six. Hey, what's up, man? Yes, sir. มาครับ มาครับ ตามมาดู นี่ก็บรรยากาศข้างนอกก็ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะว่ามันเป็นข้างนอกเป็นยังไง แต่ว่าสนุกแน่ Sure, let's go. โอเคครับ เราก็โอ้โห มีจอพิเศษด้วยนะครับ ก็พาไปเที่ยวกัน วันนี้มีคนพาขับรถทาดาไปหลุมที่หนึ่งก่อนนะ โอ้ตีดูที่ว่าตีกอล์ฟกับตีกบตีเขียด อันไหนมันจะสนุกกว่ากัน โอ้แต่บรรยากาศไม่ได้ โอ้ We gonna go this way. Oh, we already lost already. หลงละหลงละยังต้องเลี้ยวนะครับ เดี๋ยว Oh shit, oh shit, oh okay, okay, reverse, not reverse, oh okay, okay.
ทุกคนครับจ่าก็มาถึงหลุมที่หนึ่งแล้วตื่นเต้นมากๆ สรุปแล้วไม่รู้ว่าทำยังไงต่อตีก็ไม่เป็น ไม่เคยเล่นครั้งสองครั้ง แต่ก็ตีผิดตีถูก โอ้ยตายตายขายนงขายหน้าอ่ะมาถึงขนาดนี้ละจะอายอะไรทำไม มาเลยครับมาดูกับความห่วยแตกของจ่ากับการเล่นกอล์ฟว่ามันตีอะไรไม่ได้เลย อย่าหัวเราะจ่านะ ขอร้อง
Anywhere.
เอาอย่างนี้นะนี่เป็นครั้งแรกเลยเพราะไม่เคยตีกันมาก่อน ถ้าตีก็คือตีกบตีเขียดตีนู่นตีกอล์ฟนี่ไม่เคยจะตี เอาพี่น้อง
All the way to the par. Yep. So what you're gonna need to do is this hand has to be all the way straight. Don't bend that. Bring it back all the way straight, right, like that, and then swing back off. All good. Practice swing. You got to get used.
You go first.
The thing is over there, so.
Shit, there's only one hole. I think I hit
Yep.
พี่น้องครับจ่าตีโดนกระต่าย พี่น้องครับเราได้มาตีกอล์ฟตีเขียด สนุกมากเลยครับ ตีไม่ถูกสักหลุม ตีไม่ถูกลูกกอล์ฟตีไม่ลงหลุม ตีหม้อยังตีง่าย กว่าตีกอล์ฟอีกนะ แต่สนุกครับ อากาศกำลังดีประมาณ 81 องศา ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป แต่แดดจ้ามากๆ นี่แหละครับ vacation สุดยอด สุดกล้วยเต้สุดหรู หรูแบบไหนไม่รู้นะ แต่ว่าหรูสำหรับจ่าอ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับ เดี๋ยวเล่นกอล์ฟเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นว่ายน้ำต่อ โอเค ตามมาครับผม บรรยากาศแบบโอ้ยแม่เจ้า สุดยอดมากเลยครับตอนนี้จ่าอยู่นอกเมืองแคลิฟอร์เนียนะ แล้วเขาบอกว่าทั้งเมืองเนี่ยล้อมรอบไปด้วยภูเขา เกือบจะทั้งหมดเลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ภูเขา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 หมดภูเขาภูเขา แล้วก็ภูเขาไม่ได้แบบเตี้ยๆนะภูเขาสูงๆอ่ะ แบบดอยดอยแบบสุดยอดเลยครับนะคำว่าอาย อายมันคืออะไรออ่างสระอายอยักษ์ มันหมดแล้วครับคำว่าอาย สรุปแล้วจ่าก็ตีกอล์ฟไม่เป็นเดี๋ยววันหลังจ่าต้องไปฝึกก่อนแล้วค่อยมาอัดคลิปอีกที โชว์ความสามารถพิเศษการเล่นกอล์ฟของจ่า แต่วันนี้จ่าต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องขออนุญาตไปเล่นกอล์ฟแล้วก็ว่ายน้ำคงว่ายไม่ทันแล้วเพราะว่ารู้สึกกอล์ฟจะเล่นกันทั้งวันเลยนะครับ สรุปแล้วคลิปนี้ขอจบไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผมจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD.